ครับ ลำไยนะครับ ลำไยสดนะครับ และนี่ก็ใบเตยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต้มกันนะครับ ต้มน้ำลำไยกินเองครับ ลองดูนะครับ เชฟ YouTube ครับ เดี๋ยวไปเตรียมน้ำก่อนนะครับ ครับ ต้มน้ำลำไยนะครับ นี่ครับ ใส่ใบเตยด้วยนะครับ น้ำลำไยใบเตยนะครับ นี่ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ by เชฟนุก นี่ไปขอใบเตยเข้ามา ลำไยก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ แกะเอาเม็ดออกนะครับ เดี๋ยวมาต้มกินกันนะครับ ใส่เนื้อลำไยลงไปนะครับ รอเดือดนะครับ นี่ก็เป็นใบเตยนะครับ ต้มน้ำลำไยใบเตยครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ มาชิมดูอีกที เปิดฝาหม้อก่อน เบิ่งก่อน อุ้ย หอมบักลำไยเถอะวะ ต้มน้ำลำไยครับ บ่หอมบักลำไยจั่งใด นี่ จะต้มให้มันเดือดๆ จักหน่อยก่อน ให้มันหอมๆ ตักใส่น้ำแข็งกินแซ่บๆ เอาเร็วๆ นี่นะครับ น้ำลำไยที่ต้มเมื่อกี้นะครับ ฮ้อนบ่ ชิมมึงดู
มันก็มีเสียงเนาะ เมื่อวาน
เมื่อวานเตะ จะแซ่บบ่ ฮะ
ทอดยังเพิ่มบ่
หวาน